ไปครับพี่น้องครับสามผลงานเพลงทรงไทยจากพี่จากน้องบ่อย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานั้นบัดมาลัยบ่อย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานั้นบัดด่วนมากครับหวังว่าโอกาสหน้าลูกหลานทีมงานครับผมเอาถือว่าเป็นทีมงานซะเนาะลูก
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
หลานทีมงานแพรวธิดานะครับผมเสียงฝากจากแพรว
ค่ะ
EP 2คงจะได้ไปดอ EP ที่3คงได้กลับมารับสายพี่รับสายน้องใน
ค่ะ
EP ต่อไปขอบคุณความรักความแพงจากพี่จากน้องสู้ขู่สู้คนกันแล้วกันครับเอาสารต่อจากมือนี้ถือว่าเป็นหัวหน้า
ค่ะเดี๋ยวพี่เอกคะให้น้องแพ้วเบาอีหยังจักอย่างหนึ่ง
เบารถขาดใจงาง
จากใจจัก2 นาทีจะเกินนี่บอก
เพิ่นบอกว่าให้เว่าจากใจไง
จากใจจากใจจากใจ
บ่จากใจบ่
ใจ
แมนค่ะ
ไง
จะให้เด้อให้ตบ
บ่ให้บ่ให้
ให้ตบให้ตบ
2 วิเอ็นบ่ให้บอก2 วิเอ็นบ่
แมน แมนค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะถ้าบ่มีนอกจากบอสทั้ง3คนแล้วนะคะ ก็มีพี่ๆแม่ๆนี่แหละบ้านแถวนะคะที่สนับสนุนไลนี่นะคะว่าสิเป็นอาหารการกินหลายหลายเอก
ค่ะ
ไหนอีหลี
ผลหมากลากไม้ก็หลายหลายนะคะขอบคุณการสนับสนุนนะคะ
จริงๆน้ำเก๊กห้วยน้ำขันน้ำเก๊กห้วยน้ำเก๊กห้วย
ตากแกกห้วยกะลังหนึ่งผุนจังเด้
น้ำเช้ากล้วยพ่อ
แต่ว่าอยากตีผู้แม่เอามาอยู่ดอก อยากตีเพิ่นอยู่
เป็นจังใด ตียังไง
ปักทุเรียนมันก็เป็นผลไม้รสชาติสั้นดีอยู่
เป็นยัง
แต่ว่าเอามาหาสแต็กเนี่ยมากินกับเรา
ค่ะขอบคุณครูกำลังแรงใจกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับเอาพี่น้องครับเข้าสู่ผลงานก่อนเตยก่อนแรกจากน้องแพรวธิดาศิลปินนางเอกสาวเสียงดาวจรัสฟ้า
ค่ะ
น้องแพรวธิดาส่งมอบความสุขแฟนๆก่อนที่จะยกเลิกโอ้ในคำขึ้นนี้กันแล้วกันโอ้ยกเลิกมาโอ้ยกูมีเอาโจโอ้ย
อำลา
อำลา
อำลาขึ้นนี่กุดบายฝันดี
ไปกันเลยค่ะอาจารย์โลโซ
ไปสิยกเลิกจาก ไปสิยกเลิกจากของ
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ละขึ้น ยังลายให้มันยาก
อย่าขึ้นยังหลายเด้อค่ะวันที่16นี่0กับมา
ค่ะยี่เลียเตี๋ยหันมาถึงเด้
1กับมา9ก็ดีเด้8ก็ได้ วันที่16
สาวคนอกหักคือสมเฮา ผู้สร้างสา กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทางโลโซ เขามีโลโก้ ประจำใจ คือฟังลำโมรักยามใด โอดฟอนบ่ได้มักหลายกะยัง ว่า
ขอเสียงคนบ่มีผัวเลยค่ะ เฮ้ย
หัวใจที่บ่ได้เสริมใหญ่ราผ่านการอกหักมาพอหอมปากหอมคอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการลอ เดี๋ยวยังได้กับคนหัวใจดอกสั่งหัววันทองคือคำขวัญประจำใจ ชุดที่ใส่ก็บาดใจจิโกเรียกตัวว่าโลโซทั้งที่ว่าโหความหมายซ่อนความเงาใต้เงาชุดงามเสื้อยืดยีนดำเหมือนคนนำสมัย บ้านสาวสติงซิงคือเจยุคใหม่ คนรวมสมัยแต่ใจมักหมอ โบลักสีดำตลอดโบลักสีดำตลอดทั้งใจขึ้นฮอดอยู่ในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซละโบรักสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ พอผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้งบ่จริงจังจีบแล้วจังเป็นตาหนาย สาวโลโซสมเฮาจึงเศร้าใจ พอแต่ผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ ต้องพ่อผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ หัวใจบ่ได้เสริมใยราผ่านการอกหักมาเป็นโบรักสี ดำคนไต่ตามที่ชอบฟังลำตอนเฮียนก็ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำอยากเศร้าโลโซโซสุดสะดุดช้ำจึงบ่ต้องถามโบรักสีดำลูกเดียวผู้สาวโลโซโซสุดสะดุดช้ำจึงกะตามโบรักสีดำโลกเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ บ้านทุกบ้านของศิลปินเด้อค่ะ